เครื่องโอโซนล้างผักผลไม้นะครับแล้วยังมีประโยชน์เนี่ยที่จะทำให้คุณเนี่ยลืมร้านคาร์แคร์ไปได้เลยนะครับซึ่งเครื่องตัวนี้นะครับจะทำให้คุณเนี่ยอบโอโซนในรถเพื่อขจัดกลิ่นและก็ฆ่าเชื้อโรคได้ด้วยนะครับผมเฮ้ยฟังก์ชันมันครบครันอย่างนี้นะครับผมอยากจะรู้ไหมครับว่าเครื่องตัวนี้ทำอะไรได้บ้างเดี๋ยววันนี้สาระรีวิวเรามีคำตอบนะครับไปชมกันครับ และก่อนที่เราจะไป unbox กันนะครับเดี๋ยวมาดู ห้า ข้อดีของเครื่อง Mahasamut Pro ที่คุณยังไม่รู้กันนะครับข้อที่หนึ่งช่วยขจัดเชื้อโรคและยาฆ่าแมลงบนผักและผลไม้ได้ข้อที่สองช่วยยืดอายุของผักและผลไม้ให้สดนานยิ่งขึ้นข้อที่สามช่วยขจัดสารพิษที่ตกค้างบนเนื้อสัตว์และอาหารทะเลข้อที่สี่ช่วยขจัดเชื้อโรคบนภาชนะและสิ่งของเครื่องใช้ข้อที่ห้าช่วยขจัดเชื้อโรคและกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ในอากาศก็แน่นอนว่านอกจากข้อดีในการล้างผักผลไม้ทำความสะอาดอาหารและน้ำดื่มแล้วนะครับผมเจ้าตัวนี้นะครับก็ยังใช้อบรถขจัดกลิ่นแบบที่ทำในคาร์แคร์ได้ด้วยซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทดลองให้ดูว่าอบยังไงได้ผลหรือไม่ เดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการ unbox กันนะครับผม เปิดออกมานี้นะครับจะมีคู่มือการใช้งานนะครับ ก็บอก ถึง นะครับว่าหลักการทำงานของโอโซนเนี่ยคืออะไรนะครับเราอาจจะต้องทำความเข้าใจสักนิดหนึ่งนะครับผมแล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆนะครับในการใช้งานทำงานนะครับ แล้วก็สินค้าอุปกรณ์ในกล่องเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เป็นข้อแนะนำนะครับสำหรับ คนอาจจะเอาไปล้างผักผลไม้นะครับ นี่จะเป็นการบำรุงรักษาแล้วก็วิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับเขาบอกว่าตัวกลมๆเนี่ยก็จะเป็น micro stone นะครับ atomizing นะครับผมนี่เรามาแกะดูนะครับด้านในนี่เครื่องที่เขียนว่า Mahasamut Pro เลยนะครับแล้วก็น่าจะมีหน้าปัดดิจิตอลตรงนี้นะครับเดี๋ยว เราไปหาเสียบปลั๊กอีกทีหนึ่งนะครับกล่องต่อมานี่นะครับเป็นอะไรเดี๋ยวเราดูก่อนนะครับ ออกมานะครับโอ้นี่ครับจะเป็น micro stone atomizing นะครับผมจากนั้นนะครับก็จะมีเป็น ปลั๊กไฟครับนี่มีปลั๊กไฟมาให้หนึ่งเส้นจากนั้นนี่ก็จะเป็น เขียนว่า stone สองชิ้นนะครับ แล้วก็โอโซน tube สองชิ้นนะ ไปแกะดูซิว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับผม เรียบร้อยนะครับในกล่องนี้ครับจะมีเครื่อง Mahasamut Pro นะครับผมแล้วก็เป็นตัว micro stone ตรงนี้นะครับผมรวมถึงสาย นะครับก็สายไฟนะครับคู่มือต่างๆนี่ประมาณนี้เลยนะครับ นี่แหละครับตัวนี้เลยนะครับเครื่องผลิตโอโซนอเนกประสงค์นะครับ Mahasamut Pro เนี่ยก็แบบน้ำหนักเบาๆประมาณนี้เลยนะครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าเครื่องตัวแค่นี้นะครับจะผลิตโอโซนได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวยังไงนะครับผมจะนำไปลองในรถนะครับผมเพื่อให้ผลิตโอโซนเนี่ยแล้วก็กำจัดกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ในรถยนต์นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะพาแมวไปเที่ยวขึ้นรถนะครับหรือว่าไปจ่ายตลาดซื้อกับข้าวนะครับผมก็กลิ่นเนี่ย ก็แบบว่า ไม่ไหวแล้วครับตอนนี้ ฉะนั้นนี่เนี่ยต้องเป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับรถผมแน่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะนำไปลองในรถกันนะครับ ผมว่าเป็นยังไงบ้าง แล้ววิธีการใช้เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ การใช้เครื่องตัวนี้นะครับ ก็เสียบปลั๊กเข้ากับไฟบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เปิดเครื่องนะครับ เขาจะให้ตั้งเวลานะครับ ว่าเราจะต้องการตั้งเวลาเท่าไหร่ในการทำงาน การไปสร้างโอโซนในรถยนต์เนี่ยเขาใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องกดตรงนี้ไป สามสิบ นาทีเลยนะครับ นะครับ ก็เครื่องก็จะทำงานปล่อยโอโซนออกมาทางนี้นะครับ ตอนนี้ก็ได้กลิ่นโอโซนพอสมควรแล้วครับ เดี๋ยวเราเอาเครื่องผลิตโอโซนอเนกประสงค์นะครับ MAHASAMUT PRO เนี่ยเอาไปทดลองเปิดในรถประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวมาพิสูจน์กันว่ากลิ่นจะเป็นยังไงหอมไหมเหมือนกับที่เราไปที่คาร์แคร์ไหมนะครับ
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่รถแล้วนะครับผมแล้วเราจะมาทดสอบเครื่องสร้างโอโซนอเนกประสงค์ตัวนี้นะครับ MAHASAMUT PRO นะครับผมจริงๆแล้วนะครับเมื่อเช้าเนี่ยนะครับผมเนี่ยขับรถไปจ่ายตลาดมาด้วยนะครับกลิ่นกำลังแบบหึงเลยนะครับเดี๋ยวเราจะทดสอบเลยว่ามาสร้างโอโซนในรถนะครับจะเป็นยังไงนะครับโอ้โหกลิ่นนี้แบบว่าเมื่อเช้าเพิ่งไปจ่ายตลาดมานะครับไปซื้ออาหารซีฟู้ดมาทานที่บ้านแล้วก็กลิ่นแมวอีกผสมบนเปหึงมากเลยตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเปิดเครื่องนี้นะครับทดสอบในรถนะครับตอนนี้นะครับก็ต่อสายไฟมาที่เรียบร้อยแล้วก็เสียบปลั๊กแล้วนะครับเดี๋ยวเราเปิดเครื่องนะครับการที่จะอบโอโซนในรถนะครับผมก็จะต้องอบประมาณสามสิบนาทีนะครับผมจากนั้นแล้วพอครบแล้วเนี่ยก็ทิ้งไว้อีกสิบห้านาทีนะครับให้โอโซนเนี่ยสลายตัวอยู่ในรถนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดเครื่องเลยแล้วก็เปิดไปที่สามสิบนาทีนะครับผมแล้วเดี๋ยวรอให้เครื่องทำงานนะครับเดี๋ยวมาดูกันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสามสิบนาทีนะครับผมโอ้ตอนนี้รู้สึกกลิ่นโอโซนนี่อบอวลในรถมากฉะนั้นเนี่ยเราจะทิ้งไว้อีกสิบห้านาทีนะครับให้โอโซนสลายตัวนะครับผมแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับเอาละครับครบสิบห้านาทีเป็นที่เรียบร้อยนะครับที่เรารอให้โอโซนสลายตัวนี่แบบกลิ่นนี้แบบโอ้ใช้ได้เลยนะครับเหมือนตอนที่ไปทำอบโอโซนที่คาร์แคร์เลยนะครับแล้วจากนี้เนี่ยสงสัยผมก็คงไม่ต้องไปร้านคาร์แคร์เพื่อจะไปอบโอโซนแล้วนะครับเพราะว่าผมมีเครื่องนะครับผลิตโอโซนอเนกประสงค์ MAHASAMUT PRO ตัวนี้นะครับผมเนี่ยแบบนี้เนี่ยสบายเลยแล้วต่อจากนี้ไปเนี่ยก็จะไม่กังวลเลยครับการที่นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาในรถนะครับหรือไปจ่ายตลาดหรืออีกทั้งกินอะไรในรถเนี่ยเราก็ไม่ต้องห่วงว่ารถเราจะเหม็นแล้วนะเพราะเราสามารถอบโอโซนได้ด้วยตัวเองเลยนะครับผมอันนี้แบบดีมากๆเลยนะครับผม
เรียบร้อยนะครับ ก็อย่างที่เห็นเนี่ยคือแบบโอ้รถตอนนี้หอมมาก หอมเหมือนตอนที่ไปล้างที่คาร์แคร์แล้วเขาก็อบโอโซนเลยนะครับ แต่ตอนนั้นก็คือเสียเงินพอสมควรเลย ทีนี้นำเครื่องนี้มาใช้นะครับผมประโยชน์หลักๆของผมที่นำมาใช้ก็คือดับกลิ่นในรถนะครับผมแล้วก็สร้างโอโซนในรถรวมถึงฆ่าเชื้อโรคในรถด้วยนะครับ อีกทั้งประโยชน์ของเครื่องตัวนี้นะครับ คุณแม่เนี่ยก็สามารถนำไปล้างผักผลไม้ให้สะอาดได้อีกด้วยนะครับผมหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาอะไรที่ดีต่อสุขภาพแบบเครื่องนี้อยู่นะครับ ต่อไปนี้นะครับผมไม่ต้องเสียเงินไปอบโอโซนที่คาแคร์แล้วนะครับผมประหยัดไปเยอะเลยนะครับผมและถ้าชอบคลิปนี้นะครับและอยากให้สาระรีวิวเราเนี่ยรีวิวอะไรอีกนะครับผมก็คอมเมนต์มาด้านล่างหรือทักไปที่เพจ Facebook เลยก็ได้นะครับผมและช่วยเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งไปด้วยนะครับเวลามี gadget อะไรดีๆแบบนี้เนี่ยตัวใหม่ๆเนี่ยผมจะนำมารีวิวคุณจะได้ไม่พลาดนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอไปอบโอโซนรถอีกคันหนึ่งก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ